Welcome to KOT Green Channel นะจ๊ะเราจะไปดูกันว่าข้างในอ่ะเราจะทำอะไรกินกันดี ไป ทำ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 สุขสันต์สุขสันต์อยากกินข้าวอะไรคะเดี๋ยวทำให้กินเอาไหม โอ้ยเกงในด้วย
เอ๊ะแล้วพี่ผักกาด
อะไร
ฮัลโหล
ทำไมมืดจังอ่ะพี่
ฮะเฮ้ยสว่างอยู่ฮะ
กาแฟอะไรคะ
เขาถามว่าจะทำอะไรกัน
กาแฟอะไร ทำไมต้องให้คุยกับเล้งก่อนล่ะเขาถ่ายคลิปอยู่
ทำแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
ใช่
นี่ดูส่วนผสมของเราก็จะมีลูกชิ้นปลา มีใบโหระพา มีเลือด มีเนื้อไก่ เนื้อไก่นี้ที่ซื้อมาก็ สิบห้าโลนะจ๊ะพริกสด มีกระชาย น้ำตาลปี๊บ มะเขือพวง และที่สำคัญมีพริกแกงเขียวหวาน
มีแกงเขียวหวานเบบี้
วันนี้เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงทุกคนเอง
เย่ละ
เย้ สตูดิโอเรามีกี่คน
กี่คนวะตอนนี้น่าจะน้อยแล้วนะสิบคน
สิบ
ใช่ไหม
ทุกคนไหนๆตอนนี้เราพูดแล้วนะครับผมขออนุญาตพื้นที่ช่อง KOT GREEN สามสิบวินาทีผมต้องการแม่บ้านหนึ่งอัตราแล้วก็พนักงานตัดต่ออีกสี่อัตรา
เยอะ
ใช่ติดต่อมาที่พี่ก๊อตก็ได้เมลด้านล่างนะครับมาอยู่ด้วยกันได้เงินเดือนเดือนละเลยนะให้เยอะมากเลย
โอเคได้
สี่พัน
โอ้โห
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
โอเคตามนั้นอย่าลืมติดต่อมานะมาทุกคนตอนนี้โรงงานนรกของเรา
โรงงานนรกใช้แรงงานเก่งมาก
ทุกคนต้องดูช่องนี้เยอะๆเพราะว่าพี่ก๊อตลงทุนทุกบาททุกสตางค์เองไม่เกี่ยวกับผมและพวกเราได้กินฟรี
เดี๋ยว
<laughs> วิกอนอาหารฟรีเบบี้
เบเบ้
วันนี้กินแกงเขียวหวานกับขนมจีนนะพี่ก๊อตเขาทำให้กินหลังจากนี้เรากินปลาทั้งโกไม่มาเราได้กินแกงเขียวหวานแล้วโอเคนะ
เฮ้ย วันนี้ได้กินของดีโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเตรียมของกันก่อนแล้วเราไปเจอกันข้างหลังกันเลยนะบ๊ายบาย
ใช่ เอาไปคิดว่าเหรอ
ยังในระหว่างที่ทุกคนกำลังเตรียมของกันอยู่นะเราจะมาก่อไฟกัน ไม่ติด <laughs> ติดแล้ว ฮะตื่นแล้วเหรอ อะไร ก่อไฟค่ะ
นั่นเลยค่ะ
เอาไปเลยยกหน้าที่นี้เธอเพราะเธอมันมีไฟร้านเยอะ <laughs> ไปทานยา อุ้ย
ย่าอ้าวหายหมดเลย <laughs> ไงมันหายไม่เป็นไรไงหนูจุดได้หนูจุดได้
ลีกหมาไปมาทุกคนตอนนี้ไฟพร้อมของพร้อม แต่กู คนพร้อมแต่กูไม่พร้อม กูเหนื่อยมาก แล้วอู๋บอกว่าพี่ก๊อตพี่ก๊อตทำช่อง YouTube สิทำอาหารนะง่ายนะโอ้โหดูเตรียมของไปซื้อของแต่บ่ายสามตอนนี้กี่ทุ่มแล้วทุ่มกว่า เอาเดี๋ยวดูดิ
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งกว่าจะมาได้หั่นพริกหั่นหมูหั่นไก่หั่นเห็ด
กินข้าวตั้งแต่เที่ยงเนี่ย
เออมาทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะลงกระทะนะเพราะว่าไฟเราเริ่มมาแล้วแล้วเราก็จะมาเริ่มการเคี่ยวกะทิกันเลยไป บึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด
เฮ้บึดจำบึดจำบึดจำบึดเฮ้
ว้า
เฮ้ย ง่าย
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
อุ้ยกระทะร้อนแล้วอ่ะรู้สึกรู้สึกว่ามันร้อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็รู้อยู่ว่ามันร้อนก็ยังไปจับอีก
มา
ไม่มันเพิ่งวางเองนะ
เดี๋ยวเราให้มันร้อนกว่านี้อีกนิดนึงให้น้ำในเนี้ยมันระเหยไปก่อนแล้วเราจะลงกะทิไปเคี่ยวกันยาเอ้ย
ดื้อ
อะไร
ยังไม่เริ่มทำเลยกูก็เหนื่อยแล้วมาเราจะลงกะทิไปเคี่ยวกันก่อนนะตอนนี้
โอ้
กระทะร้อนแล้วเทนะจ๊ะฟังเสียงนะ
เอาเลย โว้
เออ
โอ้ โคตรเยอะ
เคี่ยวอยู่
เคี่ยว
อะไรไม่เห็นโดนกระทะเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่าสร้างภาพเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยดูดิโอ้
วิหอมกะทิมากเลยอ่ะ นัวมาก
โหหอมเข้าไปในกล้องเลยทุกคนได้กลิ่นไหม
ใช่
โอ้โหคนดูค่ะ
นึกว่าเดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้วได้กลิ่น
กล้องยี่ห้อไหนวะ ตอนนี้กะทิเริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่
พริกแกงเขียวหวาน
โหนี่มันจะไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ โอ้กระเด็น
มันไม่ใช่พี่แกงเขียวหวานนะเนี่ยเยอะขนาดนี้มันต้องอะไรพี่ก๊อต
ฮะพริกแกงเขียวหวาน
ปกติไอ้บอสไม่ตื่นเนี่ยมันได้กลิ่นใช่ไหมเนี่ย
กลิ่นมันโชยเข้าไปในห้องนอนเลย
มันหิวแหละเฮ้ยแต่ว่าหอมจริง
วิหอม หอมอ่ะ
หอมมาก
ต้องละเอียด
หอมมาก
เฮ้ยเรากินแค่นี้ได้ไหมเสร็จแล้ว พอกะทิกับพริกแกงเดือดแล้วนะคะเราใส่เนื้อไก่ลงไปเนื้อไก่ที่เราใช้จะเป็นอกไก่แล้วก็สะโพกไก่นะครับ
ใส่ไปเลยนะ
ใส่เลยโอ้
เอาข้าวมานั่งกินเลยได้ไหมอ่ะ
ยังไม่สุกเลยพี่เมย์เพิ่งใส่ไปเมื่อกี้
วันนี้แกงเขียวหวานเราจะมากินกับอันนี้มาดู
โอ้โหท่าเดิน
ขนมจีน
มันจะพอเหรอแค่สามถุงใหญ่
พี่ก๊อตคนเดียวก็ไปโอ้โห
ไม่ได้อ้วนขนาดนั้นนะ
หยอก
โอ้ยร้อน
ว่าแล้ว
ตอนนี้แกงเขียวหวานกับเนื้อสัตว์ของเรามันเดือดได้ที่แล้วเห็นไหมเดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมต่อไปมานี่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เอามาทางนี้ขั้นตอนต่อไปนะเราจะมาใส่หางกะทิกันนี่หางกะทิเป็นหม้อเลยจ้า
หายใจก็โอ้โห เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมาก
ไป
เห็นนะหางกะทิลงไปเลย
โอ้
โอ้ my god
โห
คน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 ให้หัวกับหางมันเข้ากัน
ใช่
ทำไมต้องหัวกับหาง
หัวกระหาง
ใส่พร้อมกันไม่ได้ทำไมต้องหัวกับหาง
หางอาทิตย์ก็จะได้เพิ่มน้ำไงถ้าหัวเฉยก็จะเข้มข้นเกินไปไง
อ๋อ
ใช่
โธ่เป็นผู้หญิงอะไรทำไมไม่รู้
ก็ไม่ใช่แม่บ้านไง
อยู่บ้านไปทำกับข้าวหรือเปล่า
เออว่าแล้วทำไมไม่มีผัว
แรงที่โอ้โห เจ็บตรงนี้อ่ะปวดตรงนี้อ่ะเจ็บตรงนี้ซอยเนื้อไข่แดง
กันลอง
มาเดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวจนกว่าหางกะทิกับถั่วกะทิที่เราเคี่ยวตั้งแต่แรกอ่ะมันเดือดอีกรอบนึงแล้วจะใส่ผักแล้วก็ปรุงรสชาติลงไป
โอ้โอ
แล้วก็กินได้เลย
โอ้ยจะได้กินแล้วเย้สักทีกูรอตั้งแต่เที่ยง
อ่าปรุงความเค็มลงไปก่อนเอากี่กระบวยดี
โอ้ยอย่าเยอะนะ
กาเลยแม่แม่แม่
สี่กระบวยไปเลยจ้า
อืมได้กินมาละ
ยา
กินของความเค็ม
น้ำตาลปี๊
เอออืม กูต้องชนต้องต้องถ่าย
เกี่ยวไปให้น้ำตาละลาย
เดี๋ยวกล้องสั่น
เลือดฮ่า ลูกชิ้น บรุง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 หลังจากที่เราใส่เลือดกับลูกชิ้นลงไปนะเราจะมาใส่มะเขือนี่มะเขือเปราะที่เราเตรียมเอาไว้ตรงนี้เราจะแช่น้ำเกลือไว้
น้ำเกลือ
ใช่เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเนื้อมะเขือเนี่ยเห็นปะมันไม่ดำมะเขือเปราะจ้าม
ะเขือพวง
กระชายมันจะทำให้ตัวแกงเขียวหวานเนี่ยหอมมากขึ้น
สองเพศเหรอเนี่ย
ฮะ
กระเทยกับผู้ชาย
ไม่อันนี้กระชายเนี่ยกระเทย โรยลงไปจ้ะไปโอ้ยขอโทษกระโดดลงไปเลยจ้า เรามาดูแกงเขียวหวานที่มันเริ่มสุกแล้วไอ้แง่แกงเขียวหวานเนี่ยตักตรงไหนก็มีแต่เนื้อ
ของอย่างแน่น
ขั้นตอนต่อไปเราจะมาลงพวกผักที่เหลือก็เป็นพวกใบโหระพาใบมะกรูดแล้วก็พริกนะจ๊ะไปและนี่คือก็คือใบมะกรูดนะจ๊ะเทลงไปเลย
มาจ้าคนให้เข้ากันนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
โอ้โห
ใครเด็ด
เห็นพี่ก๊อตนั่งเด็ดไม่ใช่เหรอ
มึงด้วยเดี๋ยวกูไปรีกล้องดูคอยดูนะ ใครเด็ด
เราไม่ได้เด็ด
แล้วก็ใบโหระพา
ไม่เขาเรียกไปอะไร
ใบโหระพา
โอ้
น่ากินมาก หอมมากตอนนี้โคตรหอม
โอ้ตัวนี้โคตรดีนี่แหละแกงเขียวหวานในอุดมคติ
และนี่ขอมอบให้สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดนะจ๊ะ
โอ้โห
เย้เลยได้ไปเลย
เลิศ โอ้ยมันน่ากินมากเลยนะสี
คนให้เครื่องเข้ากันแค่นี้ก็กินได้แล้วครับ
โอ้โหมีแต่เนื้อครับท่านผู้ชมเฮ้ยเสร็จกันไปแล้วสำหรับแกงเขียวหวานกระทะยักษ์ตักไปตรงไหนก็มีแต่เนื้อดูเด้ มาแจกอาวุธให้ทุกคนแล้วเราจะมาตักแกงเขียวหวานใส่จานกัน
เนื้อเน้น
อ่าป้าครับเอาแกงเขียวหวานขนมจีนหนึ่งครับ
หมดแล้วลูก
หมดอะไรอ่ะเต็มหน้าเต็มตาเลย
ป้าสมศรี
อ๋อป้าสมพงษ์
จ้าป้าสมพงษ์สวัสดีค่ะป้าสมพงษ์เองค่ะขนมจีนชุดละสี่สิบนะคะ โอ้ยทุกคนได้กันหมดแล้วไม่ใช่อะไรฉันขอเพิ่มน้ำอีกนิดนึงเว้ยน้ำมันก็ข้นนะเอาดีๆ
น้ำข้นมาก
ใช่
ปกตินะที่ผมเห็นร้านขายข้าวแกงมันจะแบบน้ำใสๆหน่อย
น้ำเจิงๆเพราะว่าอันนั้นเขาทำขายไงเพราะมันจะได้ลดแบบลดต้นทุน
ขออนุญาตนะคะ
กินเครื่องก่อนเลย
อืม อร่อยมาก
อืม ขายครับไม่ต้องทำแล้วคลิปขาย
ขาย
ขายเปิดร้าน
ข้าวแกงครั้งหน้าขายเลยจบเลย
ให้เปิดร้าน เลือดหวานมากแบบ
ดูดูคำนี้
อ๋อ
ร้อน ขอซูซีซีดอืม อืม
มะเขือสุกกำลังดีอ่ะ
อืม
เล้งเป็นไงสำหรับเล้งที่แบบไม่กินเผ็ด
ถือว่าโอเคนะไม่ได้เผ็ดมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้โดดจนเกินไปแต่รสชาติเนี่ยเข้าแบบแล้วก็มีความแบบว่าเผ็ดแล้วก็เค็มแล้วก็หวานเนี่ยพอดีหมดเลย
อ่า
คำนี้แม่ผมจะต้องภูมิใจ
ภูมิใจ เป็นไงหลังจากที่หลับมาสิบสามชั่วโมงตื่นมากินแกงเขียวหวานของพี่
ผม ผมกับที่ตื่นมา
ต้องถึงมาก
มะเขือก็พอดี
ใช่ หลังจากทุกคนกินแกงเขียวหวานกันไปแล้วอีนี่กินไม่สนใจขี้แต่อะไรเลย เดี๋ยวเราจะให้คนในสตูนะมาให้ค่าความอร่อยกันค่าความอร่อยของช่องดิฉันนั่นก็คือดอกนะคะ <laughs> อ่ะนัดก่อนเลย
หนูให้ เก้าจุดห้า
เก้าจุดห้าดอก
เก้าจุดห้า ดอกเพราะอะไรรู้ป่ะขาดความมันไปนิดนึง
โอเค อ่ะอันนี้ชิมล่าสุดยังเพิ่งเติมกะทิลงไปนะ
ใช่เหรอ
เออเพิ่งใส่กะทิไปเลย
อืม ถ้าเติมแล้วอ่ะอันนี้ให้สิบ
โอเค
สิบดอกไปเลย
อ่ะเล้งล่ะ
สำหรับเล้งนะประมาณเก้าแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
มันเผ็ดไปนิดนึงสำหรับเล้งเพราะว่าเล้งเป็นคนไม่กินเผ็ดครับแต่
จริงเหรอ อ๋อ
รสชาตินะก็คือเค็มหวานทุกอย่างเครื่องถึงหมดเลยชอบมากตรงนี้บอกเลยว่าโคตรอร่อย
ถามแม่ด้วยนะที่บ้านมีลูกสะใภ้ทำกับข้าวให้หรือยัง
ยังเลยอ่ะ
<laughs> คงไม่พ้นฉันแหละ <laughs> บอสให้คะแนนกี่ดอกอะ
สิบละกัน
เฮ้ยเป็นไง
สิบดอกเลยไม่ใช่อะไรกูทำด้วยกูร้อน
<laughs> เออจริง
อร่อยอร่อยจริงผมผมจะพูดจริงๆนะอร่อยกว่าร้านข้าวแกง
ใช่เพราะว่าร้านข้าวแกงมันใช่
เพราะเราทำเข้มข้นไงแต่ถ้าให้ทำขายไม่อร่อยแบบนี้นะ
ก็จริงไงมันแพงของมันแพงเขาก็เลยลดต้นทุนเออ
อร่อย
ใช่ไหมชอบไหมเป็นสะใภ้ได้หรือยัง
อร่อยจัด
เซอร์ไพรส์นี่เยอะเหลือเกินเซอร์ไพรส์นี่เยอะเหลือเกินเอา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 
โจรมาค่ะอีโจรข้างบ้านได้กินเหรอคะได้กินแกงเขียวหวานที่ฉันทำเหรอคะ
ไม่ ตอนแรกมาขโมยสายไฟเฉยๆแต่หอมมาก
จากไหนไปไปกินแกงเขียวหวานกันชิมให้หน่อย
โอ้โห
กินบนโต๊ะดีๆก็ได้ป่ะเป็นไง
อร่อยมากค่ะ
เป็นไงคะแนนเต็มสิบให้กี่ดอก
ร้านค่ะ ร้านไปเลย
ในรสชาติมันเป็นไงบ้าง
อร่อย นัว เข้มข้น
อ่าเปรียบเทียบกับร้านข้าวแกงทั่วไป
ร้านให้เลยร้านเต็มร้านเท่านั้น
พี่ก๊อตจะบอกว่าปวดท้องไม่ไหวแล้ว
มาแล้วจ้าแกงเขียวหวานเยอะๆจ้าผมแล้วก็พี่เมย์แล้วก็ magalong ตั้งใจทำมากครับให้กับทุกคนได้กินแกงเขียวหวานพี่
ใช่
เย
ก๊อตลองชิมหรือ้ยัง
ยัง
อะไรนะกูจะกินกูจะหิวกูจะหิว
อ๋อหิวแล้ว
ได้เลยผมตั้งใจทำมากนะครับและผมลงทุนยิ่งใหญ่มากๆเลย
ใช่ตัดเองด้วยนะเนี่ย
เออโอเคโอเคโอเคอูอูกันอู
กินหอมมากโอเคเราเพิ่งกลับมาจากร้านชานมไข่มุกนะครับและตอนนี้เรากำลังจะมาชิมผมบอกก่อนว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรสิ่งดีที่พี่ก๊อตทำช่อง KOT green ขึ้นมาคือเราจะได้กินข้าวฟรีกันอีกแล้ว
จริงจริงจริง
อาทิตย์ละกี่คลิป
ไอกระทะยักษ์อะว่าจะลงอาทิตย์ละคลิปแต่ว่า
อุ้ย
ทำทุกวันเลยได้ไหมอ่ะ
ทำไมไม่ลงมาหกเจ็ดวันเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โห ทำเงินในกระเป๋ากูด้วย
ลงทุนทั้งหมดนี้เป็นเท่าไหร่ครับ
ประมาณสามพัน
โอ้โคตรลงทุน
กินทั้งสตู
โอเคผมจะแชร์คลิปนี้ให้กับพี่ก๊อตหลังจากโพสต์ไปแล้วผมจะแชร์ story แชร์ในแฟนเพจแล้วก็แชร์ YouTube นะครับเพราะว่าหลังจากมีช่อง KOT Green มานี้เรามีข้าวอร่อยแบบจัมโบ้
ใช่
เจ๋งมากเลย
อาอูลองตักขึ้นมา
ถืออันนี้หน่อย
ตักลาดตักลาด
นี่ครับนี่ครับเพื่อนๆเราจะวางขนมจีนไว้ก่อนตามจุดต่างๆอันนี้
เออโอ้โห my god
ขนมจีนยั่วๆจ้าจริงๆแล้วเดี๋ยวจะมีพนักงานชานมกลับมาอีกประมาณสองคนนะครับเขาจะมากินด้วยเอาล่ะเพื่อนๆ
เนี่ยลองตักดูมีแต่เนื้อออกเลยเนี่ย
โอ้ my god
ไว้ปื๊ดอยากลงไปอาบเลยแบบ
ลงไหมล่ะ
ไม่เอา
อาเพิ่งคิดไม่ได้นะ
คือตอนนี้มันได้กลิ่นกลิ่นแกงเขียวหวานกลิ่นกะทิที่มันหอมมาก
ใช
และที่สำคัญคือมันเป็นเตาถ่านเพราะมันเป็นเตาถ่านปุ๊บมันอุ่นตลอดเวลาเชื่อไหมว่าช่อง
่
HI-END เราไม่เคยมีรายการอาหารเกิดขึ้นมาก่อนผมดีใจมากที่พี่ก๊อตทำรายการอาหารนะครับ อ้าวโอเค เดี๋ยวผมขอเพิ่มเลือดอีกนิดนึง
จัดไป
วันนี้ไม่กินข้าวเลยเนี่ยรอ
เนื้อเน้น
เหมือนกัน
เลยเนี่ย
ๆอุ้ย
โอ้ดูคำโตๆชิ้นใหญ่ๆ
เน้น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 
ไก่ใหญ่มากอ่ะ
เอออยากให้อู่ชิม
โอเค ผมจะชิมซุปจากตรงนี้ก่อนเราจะตักลงมาอย่างนี้อย่างที่บอกไปไม่อร่อยบอกอร่อย
ร้อน
อร่อยอันนี้พูดจริงไม่ได้โกหก
ฮะ
เฮ้ยช่องนี้มีให้คะแนนด้วยให้คะแนนเป็นดอกมี
อร่อยจริงไหมอ่ะ
อุ้ย
สิบดอกให้กี่ดอก
ผมว่าพี่เมย์เต็มสิบไอ้กี่ดอกเต็มเต็มกี่ดอก
ให้กี่ดอก
สิบดอกหนูก็ให้สิบดอกอร่อยมากพี่หู
ไม่ เออบอกว่า
อร่อยจริงเออ
เอาอู่ชิมหรือยังอู่ชิมหรือยัง
ผมกินแต่น้ำซุปอันนี้ขนมจีนนะครับเพื่อนๆครับอ่า
โอ้ยโอ้โหกินโคตรน่าอร่อยอ่ะ
โอ้เห็น เห็นแล้วหิวอีกรอบเลยวะ
อื ม
นี่ไปอดอยากมาจากไหนเนี่ย
ข้าวเช้าเขา
อืมอร่อยจังวะแกงเขียวหวานมันจะต้มสุกไม่อสุกมันต้องอยู่ที่ไอ้ไอ้ก้อนเนี้ยมันคืออะไร
มะเขือมะเขือ
ถ้าเกิดมันนุ่มแล้วผมกินได้โดยที่ไม่กรอบแสดงว่ามันแซ่บมาก อืมอร่อยมาก
นิ่มใช่ไหม
ชอบไหมชอบไหม
ชอบมาก
ให้เต็มสิบให้กี่ดอก
เต็มสิบผมให้สิบนะเอาจริงๆไม่ได้แค่โม้เป็นไหม
เฮ้ยจริงอ่ะ
อร่อยอร่อยนะ
ไม่ผมว่ามันอร่อยแต่ผมมาสิบไม่แปลกเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันเข้มข้นมากเข้มข้นพอดีแต่พี่เมย์เป็นคนที่ชอบแบบเข้มข้นมากผมเลยรู้สึกว่าพี่เมย์ขี้โม้หรือเปล่าให้สิบเลย
อ่า
มันแรกขี้โม้พี่
อวยหรือเปล่า
เขียวหวาน
เอาแล้วเกิดสมมุติว่ามันเข้มข้นกว่านี้พี่เมย์ให้เท่าไหร่
มาให้สิบ
น่ะ
ก็พี่ชอบแกงเขียวหวานอ่ะแล้วมันอร่อยอ่ะมันแบบว่า
ว่าอวยแล้วล่ะ
มันไม่หวานมาก
ถามฟ้านให้ดีว่าให้เท่าไหร่ป้านหนูให้เท่าไหร่
แล้วให้เท่าไหร่เนี่ยก็ให้เท่าไหร่สิบเลย
มึงไม่ให้กูแดกใหญ่อ่ะโอ้มันอร่อยแล้วแต่ว่ามันยังไม่ฉ่ำพอนะครับเราน้ำซุป
เอาอีกโอ้
ใช่ป้านเราก็กินดีอยู่ดีแท้สตูดิโอเราดูดูดูกินหมดนี่สามคนไม่รู้กินหมดไหมแต่ดูข้างๆนี้ครับยังเหลือเยอะเลย
เหลืออีกครึ่งกระทะ
โอ้ ไม่แต่พี่ก๊อตทำอย่างนี้ดีใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีมงานเรากำลังเติบโตขึ้นอนาคตทีมงานเราจะประมาณปีหน้าน่าจะประมาณสามสิบคน
โอ้โห
เบ็ดเสร็จรวมนะเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น moment แบบเรามาหุ่มกินกันเหมือนซอมบี้
อิ่มหนำแล้วทีนี้
This is home
อืม
Home คืออะไร
หุ่มคือรุม
อ๋อ
ขอกินด้วยได้ไหมนี่
อืมหลบแป๊บนึงรุม
mr.pued น้ำลายไหลแล้วครับ
โอ้ย
พรุ่งนี้ทำอีกไหมอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นตังหมดแล้วแบ่งที่ให้ฉันด้วยสิ
เอาพี่ก็กินแล้วไม่ใช่เหรอ
อยากกินอีกอะเห็นอูกินแล้วมันน่ากินอะใส่คำนึงอ่ะ
เอา
อืม
อืม
อะไร
อืม
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะฉันดีใจมากที่คนในสตูเขาชอบกันหมดเลยอะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดชักกด subscribe แล้วกดกระทืบอะไรอะไรอะไรกดกระดิ่งด้วยนะแล้วฝากติดตามช่อง mr.pued maypink magalong แล้วก็ช่องoaujun hi-end ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจบกันแค่นี้แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้ากันดีกว่าบ๊ายบาย
อ้าว